สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Healthy and Beauty ค่ะ
ค่ะเคล็ดลับสุขภาพดี
ค่ะ แล้วก็แฟชั่นอัปเดตเทรนด์ 2024 ค่ะ
เทรนด์ฮิตความสวยความงาม อยู่กับพวกเราทั้ง 3 สาว 3 สไตล์นะคะ ดิฉันธนสรอมาตยกุลค่ะ
ค่ะ ลลิตามั่งสูงเนินปรินนะคะ
ค่ะ และเชมค่ะ อลิสลาบรรณาค่ะ
ตื่นมาวันนี้สดใสสดชื่นกันอีกแล้วค่ะ
พฤหัสแล้ว
นี
ใช่
คุณ
่
สวยสดใสสุขภาพดีมี balance อ๋อเป็นสโลแกนรายการเราได้เลยนะเนี่ยอุ้ยดิฉันเพิ่งคิดได้เมื่อกี้
ค่ะ
แล้วเดี๋ยวแป๊บหนึ่งก็ลืม
อ๋อโอเคโอเค
ค่ะ
แต่จริงๆค่ะ
ค่ะ
เราต้องสวยแล้วก็ต้องมีสุขภาพที่ดีตามไปด้วย
ใช่
แล้วก็ต้องสวยจากข้างในออกมา
อืม
อ่
ค่ะ
สู่ภายนอก
าอุ้ย
นี
เหมือนแบบส่โลแกนของอะไรนะนางงาม
วันนี้เรา ค่ะ ถูกต้อง
ค่ะนะคะ
จิตใจก็ต้องแบบผ่องใสเนาะไปวัดกันเถอะ
ค่ะ อุ๊ย ใส่ชุดนี้ไปวัดไม่ได้ค่ะคุณ
นี่ค่ะ นี่
อันนี้
อันนี้เหรอ
บิณฑบาตได้เลย
แขนยาว
ชุดนี้พร้อมแล้วนะคะ
พร้อมแล้วพร้อม
ขอสบงนิดนึงอุ้ยไม่ใช่
ว้าย
บิณฑบาต
ค่ะนะคะ ต้องบอกแบบนี้พี่กบขาต้องบอกว่าสีเนี่ยคุณผู้ชมก็ทำให้เราดูมีพลังแล้วก็แตกต่างกันออกไปด้วย แต่คุณผู้ชมในแต่ละปีแต่ละปีคุณผู้ชมเขาก็จะมีเทรนด์ในเรื่องของการแต่งตัวที่แตกต่างกันออกไปคุณผู้ชมขาถ้าเกิดว่าใครอยากตามเทรนด์นะคะ
ค่ะ
เสื้อผ้าในตู้คุณผู้ชมไม่ต้องถึงกับขนาดโละเอาไปทิ้งนะ
ค่ะ
คืออาจจะไปเลือกสรรบางตัว
อืม
แล้วก็เอามา mix and match หรือเดี๋ยวนี้เขาจะมีแบบเป็นมือสอง
ใช
อ๋อ
เอาไป่โพสต์ขายได้ใช่ไหมคะแต่ว่าคุณผู้ชมวันนี้เชมจะเอาเรื่องราวเกี่ยวกับเทรนด์ค่ะที่เป็นกระแสนิยมในปัจจุบันนี้ก็คือในเทรนด์แฟชั่น
อืม
2024 เป็น 9 เทรนด์เก๋ๆที่กำลังเข้ามาแล้วกำลังแรงเลย
ค่ะ
อืม
ต้องมีติดตู้แล้วก็อัปเดตกันนะคะ เริ่มต้นเลยละกันคุณผู้ชมเขาบอกว่าดอกไม้ 3 มิตินี่เขาบอกว่าไม่ว่าจะกี่ปีกี่ปีผ่านไปแฟชั่นลายดอกไม้นะคะ แบบนี้ก็ยังฮิตติดกระแสอยู่เสมอคุณผู้ชม
อืม แบบนี้เหรอคะ
ใช่ค่ะ <laughs> จะเป็นดอกเล็กดอกใหญ่ได้หมดค่ะนะคะ
อืม
คือต้องบอกว่าคุณผู้ชมดอกไม้ก็ดูแบบเป็นสีสันที่ดูสดใสนะคะ และที่สำคัญคุณผู้ชมพิเศษขึ้นไปจากปกติจะเป็นดอกไม้แบนๆค่ะพี่กบ
ค่ะ
เขาก็จะเป็นดอกไม้3มิติ
โอ้ทะลุมิติอย่าง
อ๋อ
โอ
นี้เนาะ
ยังไงอะแบบ
้ เนี่ย
เดินไปแล้วต้องใส่แว่นไหม
พุ่งออกมา
ใช่ค่ะคืออาจจะเป็นลวดลายการวาดของเขาไหมคะ
แว่น 3D อ๋ออ๋
อ
ที่มันดู
อ
ืม
มีมิติมากยิ่งขึ้น ไม่ใช่ดอกไม้แบนๆอะไรแบบนี้
อ่
หรือการ
ใช่ใช่
า
ไล่สีของดอกไม้
ใช่ใช่ใช่
แต่ว่าชุดพี่กบก็เข้าทีอยู่นะมีความไล่มิติอยู่นะเป็นแบบสามมิติมีแรงเงา
ค่ะ นี่
อันนี้ก็จะกลืนเข้าไปกับหลังฉากเลยนะคะ
เออ
ค่ะ
คุณดิฉันแบบว่า
<laughs>
พุ่งออกมาเลย
เอ้ยได้อยู่ได้
เออได้มา
โอ้
อยู่
ชุดนี้ได้ใช่ไหม
ได้
สวย
คะ
ค่ะชุดนี้
สวย
อันนี้ก็ต้องชมคนที่เขาแบบออกแบบ
ก็ได้
อ่าฮะ
นะอืม
เอ๊ะหรือว่าพี่กบไปอ่านมาแล้ว ดูเทรนด์มา
ไม่
นั่น
ถูกต้อง
เลยค่ะ
น่ะสิ
เลย
ไม่ใช่เลยค่ะมันแบบบังเอิญบังเอิญ
บังเอิญพอดี
ค่ะ
เออ
นะคะถัดมาเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะแล้วก็ที่สำคัญเลยต้องมีความเรียบหรูดูดีค่ะ เสื้อผ้าเรียบง่ายนะคุณผู้ชมนะคะ แต่ว่าใช้งานได้หลากหลายนะคะ ก็ สามารถเป็นแฟชั่นที่สามารถหยิบจับได้ง่าย หยิบใส่อะไรก็ดูเข้าทุกสถานการณ์ค่ะ เขาบอกว่าสไตล์เรียบๆตรงนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่ง item ที่บนรันเวย์เขาก็ฮิตเหมือน
อืม
อื
กันนะคะ
ค่ะ
ม
ค่ะ และถัดมาเลยค่ะก็คือใส่กางเกงเหมือนไม่ได้ใส่ เอ๊ะมันเป็นยังไงเนาะ
ยังไงเหรอ
นะคะ ใส่แบบบางๆหรือเปล่า เขาบอกว่าเทรนด์ปีนี้นะคะก็คือในเรื่องของเขาเรียกว่าหลายๆหลายๆแบรนด์ค่ะคุณผู้ชมเขาก็จะหยิบจับแฟชั่นออกมา ให้ดูเหมือนกับไม่ได้ใส่กางเกง ก็คือเป็นการ match เสื้อแขนยาวกับกางเกงขาสั้นนะคะ ใครที่
อืม
อ๋อ
อยากขาสวยก็คือเน้นเป็นแบบโชว์เรียวขามากขึ้นนั่นเองนะคะ
อ๋อ
แล้วก็จะเป็นเกี่ยวกับเขาเรียกว่าอะไรอะกางเกงที่มันแนบเนื้อ
อ๋อ
อืมเป็น skinny อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
อ๋อ
รู้สึกเหมือนไม่ได้
คะ
skinny
ใส่
อ
ใช่ค่ะ
<coughs> คือหมายถึงว่าความหมายของชะเอมเนี่ย
่า
ค่ะ
คือยังใส่นั่นแหละแต่ความรู้สึกมันเหมือนมันไม่ได้ใส่
อืม อะไรอย่างนั้น
หรือบางทีเสื้อใหญ่กว่าแล้วบังตรงกางเกง
อ่า
อ๋อ
ใช่ไหมคะ
ทำให้คนหลายคนเข้าใจผิดคิดว่าเอ้ยเธอไม่ใส่กางเกงเหรอเนี่ยก็ต้องแบบแอบเปิดนิดนึงฉันใส่นะฉัน
ใส่แต่เสื้อ
ใส่นะใช
ใส่นะอะไรอย่างเงี้ย
หรือบางทีก็เอามาเหน็บไว้แบบด้านข้าง
่
เออใช
อ๋
หนึ่งใช่ไหมคะ
่ใช
ให้ดูเป็น่ลุคเท่ๆใส่กับผ้าใบอัน
อ อืม
อืม
นี้ก็ได้เหมือนกันค่ะ
ค่ะ
ถัดมาเลยค่ะก็คือใครที่เป็นสาย sport girl ค่ะ สายนี้เป็นสายแบบลุยๆนะคะ
ยังไง
อืม
เขาบอกว่าหลายแบรนด์ค่ะ
คะ
ก็ในเทรนด์นี้ก็จะเป็นออกมาเป็นแนวชุดกีฬา
อ๋
อ่า
ที่ดูอินเทรนด์มากยิ่งขึ้นค่ะ
อ
ค่ะ
นะคะจะเป็นแฟชั่นที่
อืมเป็นแบบ sport girl
มา mix and match ยังไงก็ดูปัง บางทีใส่ไปนึกว่าเล่นกีฬาทั้งวันเลย
อ๋อ คือ
เออ
<laughs> นะคะ
ดิฉันเคยเห็นนะ ตอนนี้หลายๆแบรนด์ชุดออกกำลังกายอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
อืม
เขาออกแบบชุดที่ไม่ใช่แค่ไปออกกำลังกายเท่านั้น แต่ว่าสามารถใส่ในชีวิตประจำวันได้
เป็นแฟชั่นด้วย
อื
ด้วย
ค่ะ
ม
อย่างแบรนด์ใหญ่ๆในห้างอะไรยูนิโคลอย่างเงี้ยอะสมมตินะ
ค่ะ
ค่ะ
คือเขาก็ทำเหมือนกันนะคะ
อืม
อืม
คือเดี๋ยวนี้มันไม่ใช่แค่ว่าใส่ปุ๊บเพื่อไปยิมเท่านั้น แต่
ค่ะ
อืม
มันจะต้องไลฟ์สไตล์ก็ต้องได้ด้วย ไปทำงานก็ได้
ใช่
อ
ค่ะ
งานที่มันต้องเดินเยอะๆ
ืม
ต้องแบบ active อย่างเงี้ยค่ะ
เออ ค่ะ
ก็ใช้ได้เหมือนกัน
งานออกกองอะไรแบบเนี้ยเนาะ
แต่พี่
ใช่
ได้
กบเห็นนะบางคนนะไปออกกำลังกายก็คือใส่ชุดออกกำลังกายนั่นแหละ
ใช่
ค่ะ
แล้วก็เดินออกมาใช้ชีวิตประจำวันได้เลย
อ่า
เดี๋ยวนี้ก็เป็นแบบนั้น
เห็นที่ไหนรู้ไหมเอ่มที่รับโรงเรียนลูกค่ะ
อ๋อเหรอ
ไปรับลูกที่โรงเรียนคุณแม่ผู้ปกครอง
<laughs> ค่ะ
คุณแม
ใส่ชุดแบบฟิตเนสออกมารับลูกอุ้ย
่
อืม
เก๋จังเลยโหผู้หญิงคนนี้หุ่นดีมาก
เฮ้ยดิฉันนะต้องบอกเลยว่าเห็นแล้วหลายคนที่แบบเป็นคุณแม่
ค่ะ
อืม
แล้วคุณแม่เนี่ยแบบเหมือนเป็นไลฟ์สไตล์นะถ้าคุณแม่ที่เขาแบบว่าไม่ได้ทำงานออฟฟิศก็คืออยู่บ้านเลี้ยงลูกอ่ะเขาจะมีไลฟ์สไตล์ว่าไปส่งลูกเสร็จปุ๊บไปเข้ายิม
อืม ค่ะ
ถูก
ไปเล่น
เออ
ต้อง
พิลาทิสโยคะก็ว่าไป
พี่อื
ค่ะ
อย่างเงี้ยแล้วก็ตอนหรือไม่ก็ตอนเย็นๆก็ได้
ม
อืม
คือแบบว่าออกกำลังกายก่อนแล้วค่อยไปรับลูกที่โรงเรียน
ใช่เนี่ยแหละก็เลยเป็นเหตุผลทำให้เจอชุดออกกำลังกายที่โรงเรียนลูกกันเยอะแยะเลย
ค่ะ ใช่ค่ะนะคะ
นี่
อืม
หรืออีกหนึ่งอย่างคุณผู้ชมขาเขาบอกว่ามาแรงมากๆก็คือเป็น all white ก็คือสีขาวล้วนๆเลยค่ะใครที่
อ่า อืม
ค่ะ
ชอบสีคลีนๆสะอาดสะอาดคุณผู้ชมเทรนด์ 2024 ตรงนี้ก็มาเหมือนกันนะคะ จะหยิบจับเป็นชุดแสกเลยก็ได้ หรือ จะเป็นแบบเสื้อ crop ด้านบนหรือด้านล่างแบบนี้ก็ได้ แล้วก็ที่สำคัญคุณผู้ชมบวกไปอีกนิดนึงค่ะกับพวก accessory
ค่ะ
ค่ะ
กระเป๋าต่างๆนะคะหรือจะเป็นต่างหูสร้อยคออะไรแบบนี้ก็ถือว่ามาแรงค่ะ ตุนเอาไว้ได้เลยเขาบอกว่าใส่สีขาวใส่ได้เกือบทุกปีเลยเป็นเทรนด์ที่มา
อ
อืม
แรงตลอดนะคะ
ื ม
ค่ะ
ถัดมาเลยค่ะก็คือเสื้อสูทกับกางเกงขาสั้น
อ่
อืม
นี่
าได้ด้วยเหรอ
ได้นะ
ได้
เหรอ
นะคะ
เดี๋ยวนี้เขาฮิตนะคุณ
อ๋อ
บางทีแบบว่าเห็นสูทปิดมาเลยปิดขาสั้น
อ่ะ
ค่ะ
แต่เวลายกแขนนี่แบบมันก็จะเห็นแพรมๆเห็นกางเกงขาสั้น
อ๋อ เห็นนิดนึง
อืม
นิดๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
<laughs>
ใช่
มันดู
ค่ะ
ค่ะก็
เก๋ๆหน่อย
เก๋
เป็นลุคเท่
อ่าอ่าอ่า
มันดูไม่แบบเป็นทางการมากเกินไป
ๆใช่ค่ะนะคะหรือจะเป็นแบบสีแดงค่ะคุณผู้ชมค่ะอย่างที่บอกไปสีแดงก็มีหลากหลายเฉด
ค่ะ
อืม
หลากหลายสีให้อารมณ์ที่แตกต่างกันออกไปแต่แน่นอนคุณผู้ชมสีแดงก็ถือว่าเป็นสีที่มาแรงไม่แพ้เลยค่ะคุณผู้ชมค่ะไม่ว่าจะเป็นปีไหนๆเนี่ยสีนี้สู้กับสีอื่นๆได้อย่างแน่นอนถ้ามีติดตู้ไว้
ใช
อ๋อ
นะคะ
่
จะเป็นรองเท้ากระเป๋าได้หมดค่ะ
ค่ะ
อืม
และถัดมาเลยอีกหนึ่งอย่างก็คือเป็นกระโปรงยาวค่ะก็คือเขาเรียกว่ากลอมเท้า
อ่า กรอมเท้าเหรอ
อืม
อ๋อ
เฮ้ยเมื่อก่อนเราจะเข้าใจว่า
ค่ะ
ถ้าคนที่ใส่กระโปรงยาวต้องเป็นสาวเรียบร้อย
ทรง A ถูกต้องไหมคะ
แบบว่าต้องแบบโอ้โหคือเขาเรียกอะไรอะเก็บเนื้อเก็บตัวทึนทึกไม่แบบตามแฟชั่นแต่ตอนนี้มันกลับมาแล้ว
โอ้ ค่ะ
อืม
แล้วก็ in trend ด้วย
กลายเป็นคนที่ดูมีสไตล์ขึ้นมาเลยใช่
อ่า ค่ะ
อืม
ไหมคะก็คือกระโปรงสไตล์นี้คุณผู้ชมก็คือเขายังฮิตอยู่นะในปีนี้นะ
ค่ะ
อืม
คะถัดมาอีกหนึ่งอย่างค่ะก็คือ Pantone คุณผู้ชมหรือจะเป็น
ค่ะ
peach fuzz นี่นะคะ
อ๋อ
พีชเหรอ
อ๋อเป็นสีพีชใช่ไหมคะ
สีเนี้ยเป็นสีที่แบบว่าเด่นสุดในปี 2024 เลย
ว้าว
สีมันจะออกแบบว่าเป็นทองทองพีชพีชหน่อย
อ
อ
อะค่ะ
่อนๆ
โหื
ม
ค่ะ
เหมือนคล้ายๆจะเป็น rose gold pink gold แต่ว่าไม่ใช่ มันจะแบบออกพีช
ค่ะ
จะเป็นเมทัลลิกเลยก็ไม่ถึงขนาดนั้น
พีชทอง
ดูเป็นประกายอย่างเงี้ยเหรอคะออกทอง
อืม
ค่ะ
ทองหน่อยโอ้โห
ใช่เป็นสีมงคลสีแบบไม่ใช่สีมงสีประจำปี 2024
ค่ะแต่
ค่ะเว้ยนี่สี
อืม
ดิฉัน
นี้ชอบมาก
เชื่อว่าผู้หญิงสาวๆทุกคนชอบ
ค่ะ
ใช่
นะคะเพราะว่าใส่แล้วมันขับผิวมันดูทำให้เราดู
อืม
อืม
อ่อนกว่าวัยดูเป็น
ค่ะ
ค่ะ
ผู้หญิงหวานแอ๊บแบ๊วละมุนอะไร
โอ้โห
<laughs>
แบบนี้
แอปแบลเริ่มไม่ค่อยจะดีแล้วนะคะ
อ๋อเหรอเหรอ
ค่ะ
ค่ะ
นะคะก็ถือว่าเป็นสีโทนนี้ที่ควรไปซื้อหาติดตู้ไว้ได้เลยค่ะรับประกันเลยค่ะว่าใครที่นำแฟชั่นอย่างที่เชมบอกไปแล้วลองไปอัปเดตคนต้องมองแน่นอน
อือหื
นะคะ
อืม
ได้ยอดไลค์ยอดวิวเยอะแยะเลย
อ น
ค่ะ
ค่ะ
ะลองดูลองดูนะคะ
กลับไปดูตู้เสื้อผ้าที่บ้านก่อนว่ามีอะไรที่พอจะเข้ากับเขาได้บ้างไหม
ค่ะ
แล้วก็แบบว่าบางตัวเนี่ยของดิฉันก็เข้าได้มากเลยอะ
เอ้ย
มันหดหรือว่าตัวใหญ่ขึ้นก็ไม่รู้
โอ้โห
ค่ะ
เอาแต่บางทีนะรู้สึกว่าตัวเราก็ไม่ได้ใหญ่อะไรขนาดนั้นทำไมเสื้อที่เคยมีมัน
เล็กลงเหรอ
เหลือตัวเล็กลง
บางทีซักนะคะพี่กบ
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ซักเสร็จ
อ่าฮะ
มันไม่ย้วยมันก็หดอะค่ะ
เอาม
โอ้ย
มีสองอย่าง
าพับเก็บแล้วก็ไม่ได้ดูต่อก็เลยเฮ้ยทำไมมันหดขนาดนี้
นี่
ค่ะ
หรือว่าเมื่อก่อนนี้เราผอมขนาดนั้นอะไรอย่างนี้
โอ้
เพราะฉะนั้นก็คือว่าอ่ะถ้ามันเป็นแบบกรณีหลังก็คือว่าเสื้อผ้าไม่ได้หดลงแต่ตัวเราใหญ่ขึ้นเนี่ย
เออ
ค่ะ
อืม
เดี๋ยวช่วงท้ายรายการคุณผู้ชมห้ามพลาดแล้วกันเดี๋ยวจะมา
ค่ะ
อืม
บอกวิธีการดูแลรูปร่างในระยะยาวจะ
ว้
อืม
ผ่านไปกี่สิบปีหุ่นเราก็ยังดียัง
าว
firm อยู่ต้องทำยังไงนะอ่ะเดี๋ยวรอติดตามแล้วกันนะ
ค่ะ
อ้าวแต่ว่าตอนนี้นะคะมาดูเรื่องของเส้นผมกันดีกว่าค่ะใครที่มีผมสั้นนะคะแล้วคุณอยากยาวไหมหรือว่าคุณยังอยากสั้นอยู่
ดิฉันไง ยังอยากสั้นอยู่
อ้าวถ้าอย่างนั้นก็แบบว่าอุดหู
อืม
เอาอุดหูเหรอ
เข้าหูซ้ายทะลุหูขวาไป
อ๋อโอเค
เพราะว่าอันนี้คือสั้นอยากยาวเหรอคะ
แต่ก็ฟังได้ใช่ไหมอ่ะฟังก่อนเผื่อเปลี่ยนใจ
ฟังได้ฟังได้ไม่ได้ห้ามค่ะเผื่อว่าอยากจะแบบว่าผมสั้นปุ๊บอยากยาวอย่างนี้
ค่ะ
อ๋ออยากยาว
เลย
อืม
เร็วๆอ่า
ยาวเร็วแต่ว่าไม่ใช่วันนี้พรุ่งนี้หรือว่าอาทิตย์หนึ่ง2อาทิตย์เดือนหนึ่งอะไรก็ไม่ใช่นะคะมัน่จะ
ไม่ใช
ค่ะ
ยาวไวกว่าปกติ
อืม
ใครที่อยากจะผมสั้นแล้วยาวเร็วโดยมีสุขภาพที่ดีด้วยนะคะมีวิธีแบบเร่งธรรมชาติเร่งแบบไหนให้มันเป็นธรรมชาติมากที่สุดทำให้ผมเรามีสุขภาพที่ดีด้วยนะคะอย่างแรกเลยค่ะควรจะหมักผมด้วยน้ำมันโรสแมรี่
ค่ะ โอ
โอ้โห โร้สแมรี
กลิ่นก็จะ
่
ค่ะ
หอมกระจายฟุ้งไปเลยอะไรประมาณนี้นะคะ
อืมค่ะ
อืม
เร่งผมยาวกระตุ้นผมงอกใหม่นะคะซึ่งทุกคนยืนยันเลยว่าอันนี้แหละเห็นผลจริง
ค่ะ
อืม
นั่นก็คือการหมักผมก่อนสระด้วยน้ำมันโรสแมรี่ค่ะ
ค่ะ
โรสแมรี่เป็นสมุนไพรบำรุงเส้นผมสารพัดประโยชน์เลยนะคะดีท็อกเส้นผมด้วยปรับสมดุลหนังศีรษะขจัดรังแคกลิ่นไม่พึงประสงค์ได้หมดเลย
ค่ะ
อืม
และที่สำคัญดีงามมากๆมีวิตามิน A B C แคลเซียมซิงค์
โอ้โฮ
ค่ะ
มีสารอาหารสำหรับผมหลากหลายชนิดเป็นการเพิ่มการไหลเวียนเลือดให้สารอาหารมาหล่อเลี้ยงรากผมได้ดีขึ้นนะคะแล้วก็กระตุ้นเม็ดสีเข้มชะลอการเกิดผมงอกโอ้โห
ค่ะ
อ๋อ
ชอบมากเลยนะ ทำให้ผมยาวไวงอกใหม่หนาดกดำเป็นเงางาม
ค่ะแต่น้ำมันโรสแมรี่เดี๋ยวดิฉันกำลังนึกภาพตามว่ามันต้องไปหาซื้อเนาะหรือต้องสั่งโดยเฉพาะเนาะ
เหมาะมาก ใช่ใช่ใช่ ต้องซื้อแต่ว่ามีขายค่ะมีขายค่ะเป็นน้ำมันโรสแมรี่นะคะ
ค่ะ มี อ่า
วิธีทำนะโหมีวิธีทำมาให้ด้วยนะ
หรออุ๊ยดีจัง
นำโรสแมรี่ครึ่งถ้วยนะคะน้ำมันมะกอกน้ำมันมะพร้าวอีก1ถ้วย
ค่ะ
อืม
ต้มรวมกันโดยใช้ไฟกลางค่อนอ่อน
อ่า
10-15 นาที
ค่ะ
เมื่อน้ำมันเดือดก็ปิดเตาแล้วก็พักไว้จนเย็น
อืม ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็กรองเอาเฉพาะส่วนน้ำมันมาใช้
โอเค
ทริคง่ายๆก็คือชโลมน้ำมันและนวดให้ทั่วเส้นผมและหนังศีรษะค่ะทิ้งเอาไว้30นาทีนะคะจากนั้นสระผมด้วยแชมพูตามปกติเลยอันนี้ก็คือทำสัปดาห์ละ 2-3 ครั้งได้
ค่ะ
ช่วยเร่งผมให้ยาวขึ้น
โอ
อ๋อก็ทำเองได้ง่ายง่ายๆเนาะ
้อันนี้ไปลองทำดูเนาะ
ฟังดูเหมือนแบบว่ายุ่งยากแต่ไม่ยากเลย
ใช่ใช่คือแค่ไปซูเปอร์มาร์เก็ตแล้วคือเดี๋ยวนี้ซูเปอร์มาร์เก็ตตามห้างมันก็จะมีแบบโรสแมรี่แห้งอ่ะ
อืม อืม
อืม
ขายใช่ไหมก็ซื้อมาแล้วก็น้ำมันมะกอกอะไรก็เอามา
ค่ะ
ใช
เคี่ยวกันมัน่ก็สารสกัดมั่นก็ออกมาแหละใช้ความร้อนนิดหน่อยเออเออไม่
ใช
อืม
ยาก
อืมนะลองไปหมักผมดูนะคะต่อไปค่ะสูตรหมักผมที่เร่งผมยาวขึ้น3เท่าเลยอะ
อ่
ค่ะจริงเหรอ
โอ้โห
า
คะเดี๋ยวเจมส์ต้องไปลองแล้ว
นี่
<laughs> เพราะเป็นคนผมไม่ยาวเลย
โอ้ย
นะต้องไปลองดูมันจะมีอันนี้ก็อาจจะมีเยอะหน่อยนะคะใช้น้ำมันละหุ่ง4ช้อนโต๊ะ
ค่ะ
อ่า
อืม
ไข่แดง1ฟอง
ค่ะ
ค่ะ
ว่านหางจระเข้ 3 ช้อนโต๊ะ
อ่า
อ่า
นะคะ
ปาดมา
อะไรนะ
<laughs>
สามช้อนโต๊ะก็ตักมาปาดมาว่านหางจระเข้ที่มันเป็นวุ้นๆใช่ไหมล่ะ
อ่า ค่ะ
น่าใช่นะคะ
อ่า
เป็นอีกสูตรหมักเร่งผมยาวที่ดีแบบว่าดีมากนะคะ เป็น item ที่หลายคนทำกันนะ เพราะว่าไข่แดงเนี่ยมีโปรตีนแคลเซียมไบโอตินเนี่ยช่วยฟื้นฟูเส้นผมให้แห้งเสียเนี่ยให้นุ่มลื่นขึ้น
อืม
มี
ค่ะ
อืม
น้ำหนักนะคะ เพียงผสมส่วนทั้งหมดเข้าด้วยกันตามสัดส่วนที่บอกไป แล้วก็หมักผมทิ้งเอาไว้
ค่ะ
30 นาทีทำเป็นประจำรับรองเขาบอกว่าผมจะยาวเร็วเงา
ค่ะ
โอ
อืม
งามอีกด้วยค่ะ
้
ต่อไปค่ะเป็นสารอาหารครบโปรตีนและไขมันดี
ค่ะ
ห้ามขาดเลยนะคะ อยากให้ผมยาวไวครีมหมักผมแบบนี้
ต้องทาน
ค่ะ
อืม
นะคะ เป็นครีมหมักผมนะคะ
ค่ะ <laughs>
ไม่ได้ ไม่ได้ให้รับประทานนะคะคุณ
สูตรยังไงคะอันนี้
นะคะการแต่ว่ากินอาหารให้ครบ 5 หมู่
ค่ะ
ก็ช่วยให้สุขภาพดีได้
ค่ะ
อ๋
อ่า
นะคะ แล้วก็ยังช่วยให้ผมแข็งแรงอีกด้วย
อ ค่ะ
อ๋อ อันนี้
<laughs>
ค่ะคุณ
อาหารค่ะ
ค่ะคือเป็นการทาน
กินอาหารรับประทานเข้าไปในร่างกาย
โปรตีนหรือเปล่าคะพี่กบขาที่
ถูก
จาก
จะช่วย
ต้อง
ภายใน
เร่งพวกรากผม
ใช่ใช่ใช่
ใช่โปรตีนไขมันดีไขมันดีเราก็บอกไปแล้วว่ามันมีอะไรบ้าง
ใช่ไหมคะ ค่ะ ค่ะ
อืม
อะไรที่แบบว่าสุขภาพดีจะต้องทานเข้าไปเป็นประจำ
ไข่แดง
อ่า
อืม
ใช่ค่ะ
นะคะ แล้วก็จากแบบปลาแซลมอนน้ำมันดีอะไรพวกนี้ใช่ไหม
ปลาแซลมอนเมล็ดเจีย
เ
อูอะโว
ค่ะ
ออ
คาโด
โอ
ใช่
ถั่วต่างๆนี่
้
ถูกต้องไข
คือไขมันดี
ค่ะ
มันดีนะคะ โปรตีนก็ห้ามพลาดด้วยเช่นเดียวกันค่ะ และต่อไปเร่งผมยาวด้วยกุหลาบโทนิก
อ
เคยได้ยินไหมกุหื
อืม
ม
ลาบโทนิก
ค่ะ
เป็นการฉีดบำรุงเร่งยาวนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
เป็น hair tonic จากธรรมชาตินะคะ แนะนำเป็นสูตรกลั่นกุหลาบ
อ่า
เป็นการนำเอากุหลาบมาเด็ดเฉพาะกลีบ จากนั้นผสมน้ำสะอาดและนำไปต้มด้วยไฟอ่อนประมาณ 30-40 นาที รอให้เย็นสนิทกรองเฉพาะน้ำมาฉีดพรมให้ทั่วหนังศีรษะ
อือหือ
กุหลาบมีสารอาหารสำหรับผมนะคะ ปรับค่าสมดุล pH ด้วยนะคะ ลดรังแค
ค่ะ
และที่สำคัญผมของคุณก็จะแบบ หอมโฟลงไป
หอมด้วย
หอม
ด้วยดอกกุหลาบนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ต่อไปเป็นแชมพูสูตรดีท็อกซ์สารเคมีตกค้างนะคะ หลายคนก็บอกว่าเฮ้ยทำยังไงล่ะ
อืม
รูขุมขนต่างๆ มันอุดตันการเจริญ
ค่ะ
ค่ะ
เติบโตของเส้นผมจะดีขึ้น ถ้าเราใช้ผลิตภัณฑ์บำรุงเส้นผมนะคะ ซึมเข้าสู่เส้นผมได้ดีขึ้น ทำให้ผมได้รับการบำรุงอย่างเต็มที่ นอกจากผมจะยาวไวแล้วสุขภาพของผมของหนังศีรษะก็จะดีตามไปอีกด้วยนะคะและต่อไปควรนวดศีรษะขณะสระผมด้วยแปรงหรือว่านิ้ว
อืม ค่ะ อ๋อ
เวลาสระผมเนี่ยบางคนก็นวดเฉย
เกาค่ะ
ค่ะ
คัน
ๆ หมายถึงว่านวดผมยังเกาเลยเหรอคะ
อ๋อก็มันคันอะเวลาเราอ๋อเอาเวลานวดอันนี้พูดถึงนวดใช่ไหม
นวดนวดนวด
ปกติเวลาที่ฉันใช้ครีมนวดฉันก็จะแบบว่าชโลมชโลมชโลม
แค่ตรงปลายเหรอคะ
แค่ชโลมแต่ไม่เคยนวด
อ๋อ
อืมแต่ตรงหนังศีรษะไม่อยากใช้เยอะเดี๋ยวหัวมัน
อ๋อใช่
ค่ะ
อ่าก็เลยไม่นวดค่ะ
ถ้าเกิดว่าตรงหนังศีรษะนะคะเขาบอกว่าไม่ควรไปแบบชโลมตรงหนังศีรษะ
อืม
อืมอืม
อ่า
เพราะว่ามันจะทำให้ผมมันง่าย ควร
ค่ะ
อืม
จะเฉพาะปลายตรงกลางๆถึงปลาย
ค่ะ
แต่การนวดก็คือเป็นการกระตุ้นใช่ไหมคะพี่กบ
นวดกระตุ้นค่ะ
อ๋
เอา
อืม
อ
มือไปแบบนวดกระตุ้น แต่ว่าอาจจะบางคนก็แบบว่าก็ใช้ทั้งหัวอะทำไมอะ
อ่า อื
สำหรับคนที่สระผมบ่อยอะไรประมาณนี้สำหรับคนที่ไม่สระผมบ่อยนี่แนะนำเลยไม่สระผมบ่อย
ค่ะ
อืม
ก็จะเว้นตรงเฉพาะหนังศีรษะ
โอเค
ค่ะ
เนี่ยแหละค่ะแล้วก็หวีด้วยนะคะและสุดท้ายเล็มปลายผมทุกๆ
ค่ะ
2-3 เดือนเล็มปลายที่มันแตกปลาย
อืม ค่ะ
ค่ะ
ที่มันเสียเนี่ยช่วงที่แบบเสียเห็นไหม
อ๋อให้มันหลุดออก
อ๋อ
ให้มันออก
โอเค
ทุกๆ 2-3 เดือนแค่นี้ผมก็จะยาวเร็วและสวยดำเป็นเงางามแล้ว
ค่ะ
โอ
นะค้ะ
ย
นี่เลยเคล็ดลับนะคะผมหนาเคล็ดลับแบบพี่กบแน่นอนเลยไม่ต้องสระเยอะ
ต้องจำไปใช้ อื ม ไม่ต้อง
<laughs> อ๋อไม่ใช่นะคะ
ไม่ต้อง ไม่ ไม่ต้องสระบ่อยเอาจริงหมายถึงว่าสักแบบว่า3
ค่ะ ค่ะ
ครั้ง3 วันสระ1ทีได้ไหม
โอ้โห
อืม
ไม่ได้หรอ
<laughs>
ไม่ได้หรอึไม่ได้จริงหรอ
อ่ะข้นอยู่กับ activity ละกันถ้าเราไม่ได้แบบว่าเหงื่อออกเยอะในแต่ละวันหรือว่าไม่ได้ไปออกกำลัง
ค่ะ
อ๋อนี่ไงคนนี้เขาออกกำลังกายเขา
กาย ไม่เป็นไร
อ๋อไปใส่โอ
แบบเหงื่อออกทุกวัน
เออ้แล้วแต่สภาพหนังศีรษะด้วยบางคนถ้าหนังศีรษะมันง่าย
อืม อืม
ค่ะ
ก็สระให้บ่อยขึ้นแต่ถ้าใครไม่ได้มีปัญหาอย่างนี้ก็นานๆทีสระก็ได้
อืม
โอเค
บางทีถ้าผมเยอะก็โอเคนะคะแต่ว่าถ้าเป็นลักษณะผมเส้นเล็กแล้วบาง
อืม
ค่ะ
พอไม่สระบางทีแค่วันเดียวมันฟีบเลย
รีบใช
อ่
นะพี่กบ
่
เหมือน
า
ใช่
รีบเหมือนแบบเป็นลูกนกตกน้ำอะค่ะ
จริงไม่โอเค
<laughs> ใช่ค่ะนะคะ
อ่ะโอเคค่ะดูแลเรื่องของการแต่งกายดูแลเรื่องของผมแล้วนะคะมาดูแลหุ่นกันหน่อยเกริ่นเอาไว้แล้วนะคะว่าแหมถ้าไม่อยากจะให้แบบว่าตัวไซส์เราใหญ่ขึ้นในขณะที่เสื้อผ้ายังเท่าเดิมเนี่ย
ค่ะ อืม ค่ะ
ก็ต้องดูแลตัวเองกันหน่อยนะคะ
อืม
มีแบบว่าวิธีการดูแลง่ายๆเลย น่าจะเป็นสิ่งที่หลายคนรู้แหละแต่แค่แบบไม่อยากทำขี้เกียจนะ
อา
ค่ะ
คะ
ค่ะ
มีประมาณ10กว่าข้อแต่แบบจะไปเร็วๆก็แล้วกันนะ
อ่า
ค่ะ
คะข้อแรกค่ะอยากรักษารูปร่างให้ดีคุณต้อง cardio ให้มากขึ้น cardio ก็คืออะไรก็ได้ที่ทำให้หัวใจเต้นเร็ว
อื ม
อื
ค่ะ
ไม่ใช่ว่าอยู่กับคนที่เราชอบแล้วหัวใจเต้นเร็วอันนี้ไม่เกี่ยว
ม
cardio นะคะ
ไม่ใช่
เออ
ต้องออกกำลัง
ค่ะ
ๆค่ะ
กาย หา activity ที่เราชอบค่ะกีฬาที่ชอบจะทำให้เราไม่เบื่อนะคะวิ่งว่ายน้ำ
อืม
อืม
ปั่นจักรยานแต่ว่า1ครั้งที่เราทำเนี่ยอย่างน้อยขอสัก 20-40 นาทีต่อวันนะคะและสัปดาห์หนึ่งนะคะเอาแบบว่าเหมือนแบบสะสมนะสะสมไมล์อันนี้
ค่ะ
อืม
สะสมนาที 150-300 นาทีต่อสัปดาห์
อืม
แต่ทำครั้งหนึ่งเนี่ยวันหนึ่งขอสัก
อืม
20-40 นาทีแล้วก็บวกไปว่าอ่ะอีกทีวันไหนวันไหนกี่วันต่อสัปดาห์
ค่ะ อืม
จะทำให้หัวใจปอดแข็งแรงขึ้นแล้วก็รูปร่างดีด้วยข้อที่2ค่ะก็คือเพิ่มถ้าเราไม่มีเวลาจริงๆไปวิ่ง
อืม
ค่ะทำยังไงดีคะ
อืม
เดิน
อ๋อได้เหมือนกันเดินเร็วเหรอคะ
เดิน เดินแบบเดินเนี่ยเดินให้เยอะขึ้นแทนที่เราจะแบบว่าเอ้ยนั่งอยู่เฉยๆทำงานเสร็จหรืออะไรเงี้ยก็เดินไปเดินมานะคะหรือว่าจอดรถให้ไกลขึ้นอย่างที่เคยบอกพี่กบเนาะอุ๊ยเราแบบว่าไม่อยากเดิน
อา ค่ะ <laughs> อันนี้ไม่น่าเดินนะคะเราต้องวิ่งเลย
ลองดู
รีบเหรอรีบมาไม่ทัน
<laughs> รีบรีบ
หรือการขึ้นบันไดแทนใช้ลิฟต์
อ่
ค่ะ
อ่ะอันนี้ก็เป็นวิธีง่ายๆสำหรับคนที่ไม่มี
า
อืม
เวลาออกกำลังกายนะคะ
อืม
ข้อที่3ค่ะคือการเพิ่มการ weight training ค่ะสาวๆรู้หรือเปล่าคะว่าเมื่อเราอายุเยอะขึ้นมวลกล้ามเนื้อมันลดลง
ค่ะ
อืม
นี่คือเหตุผลว่าทำไมพอเราแก่นะคะ แก่ขึ้นเฮ้ย
อืม
มันทำไมมันอ้วนง่ายจังเลยกินนิดเดียวก็อ้วนแล้ว
ผิวก็เหลวด้วยนะคะ
ถูก ระบบเผาผลาญของคนเราเนี่ยมันจะถดถอยค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ยิ่งกล้ามเนื้อลดลงระบบเผาผลาญยิ่งลดนะคะ เพราะว่ากล้ามเนื้อเนี่ยมันจะเป็นเตาเผาพลังงานชั้นดี
อืม อืม
เพราะฉะนั้นวิธีการที่จะ
อืม
maintain muscle mass หรือกล้ามเนื้อของเราก็ต้องเล่น weight นะคะ
ค่ะ
เล่น weight ยังไงกับมีดัมเบลหรือว่า
อืม
body weight ง่ายๆก็ได้เล่นตาม
อืม
YouTube คุณผู้ชมคะเนี่ยสำคัญมากๆนะคะ รักษามวลกล้ามเนื้อเอาไว้ ข้อต่อไปค่ะ ออกกำลังกายแล้วอาหารก็ต้องดีด้วยนะคะ
ค่ะ
อืม
อยากรักษามวลกล้ามเนื้อนะคะ แต่ว่าคุณไม่ได้กินโปรตีนเลยกินไม่ถึงนะคะ มันก็ไม่มีอะไรไปสร้างกล้ามเนื้อถูกไหมเพราะฉะนั้นนะ
อืม
อืม
คะเลือกกินโปรตีนที่ดีกับร่างกายนะคะ เนื้อสัตว์นะคะที่ย่อยง่ายนะคะอาหารทะเลก็ได้
ค่ะ
ไข่นม พืชตระกูลถั่วนะคะถือว่าจะเป็นแหล่งพลังงานชั้นดีนะคะ
อืม
และที่สำคัญทำให้เราอิ่มนานด้วยนะ
อืม
ค่ะ
โปรตีนทำให้เราอิ่มนานด้วย เพิ่มความอยากลดความอยากอาหาร
ค่ะ
ค่ะ
ใช่ อันนี้
เวย์โปรตีนก็ได้เหมือนกันเนาะ
สำ คัญมาก
อืม
ค่ะ
วิธีการกินเคล็ดลับง่ายๆเลย น้ำหนักเท่าไหร่นะคะ ให้คูณกับ 1.2 1 ถึง 1.2 นี่คือโปรตีนต่อวันที่ต้องได้รับสมมุติว่าเราหนัก 50 โล
อา
อืม
กินนะอย่างน้อยสัก 50 ถึง 60 กรัมต่อวันอ่ะอันนี้
อ๋
ค่ะ
โอเคแต่ถ้าใครออก
อ
อืม
กำลังกายจริงจังอาจจะเป็น 1.5 กรัมคูณน้ำหนักตัวอ่ะเอาไปคำนวณกันเอาเองก็แล้ว
ค่ะ
อ
กัน
อา
นะคะอ่ะต่อไปค่ะ
ืม
อันนี้มองข้ามไม่ได้นะคะ ดื่มน้ำให้มากขึ้นนะคะ
ค่ะ
ก็จะมีประสิทธิภาพในการลดน้ำหนักทำให้เราอิ่มนะคะ อิ่มนานด้วย ดื่มน้ำนิดนึงก่อนรับประทานอาหารก็จะกินได้น้อยลงนะคะอ่ะเติมไฟเบอร์นะคะ
อืม
กินผักเข้าไปหน่อยนะคะ ก็จะช่วยได้ จดบันทึกอาหารนี่ก็สำคัญ ถ้าใครที่มีเวลาหน่อย
ค่ะ
อยู่ในช่วงอยากจะลดน้ำหนัก อยากจะคุมน้ำหนัก
อืม
การจดบันทึกสิ่งที่กินจะทำให้เรารู้ว่า อ๋อ ที่มันน้ำหนักไม่ลดเนี่ย เพราะว่าอ๋อเราแอบกินอันนี้นี่เองใช่ไหม
ค่ะ
อืมอืม
ระหว่างวัน
<laughs> ค่ะ
อันนี้จะทำให้เรามีสติในการกินมากยิ่งขึ้น เป็นวิธีที่ง่ายนะคะ คืออาจจะแบบไม่ต้องถึงกับนับแคลอรี่ก็ได้
ค่ะ
อืม
เอาแค่กินอาหารที่มันดีก็พอนะคะ แล้วก็ลดกินของจุบจิบนะคะ ส่วนของจุบจิบหรือของว่างถามว่ากินได้ไหมกินได้ แต่ก็ควรจะต้องเลือกนิดนึงนะคะ ทานผลไม้ ทานถั่วนะคะ กรีกโยเกิร์ตหรืออะไรอย่างนี้ ดีกว่ากินของ snack จุบจิบ พวกมันฝรั่งทอดกรอบต่างๆ
ค่ะ
อันนี้ก็ยิ่งกินเยอะไม่ดี
อืม
อืม
สาวๆมีไหมของว่างที่ชอบทาน
<chuckles> อาจจะมีค่ะแล้วปรุงรสด้วยนะคะรสปาปริก้า
กำลังจะบอกว่ากินเยอะมากช่วงหลังๆหลังจากมี
ฮะ โอ้ ย
ค่ะ
ลูกอะนะคะเพราะว่าอะไรคะเพราะว่าคุณลูกเนี่ยมักจะได้ของจากที่โรงเรียนมา
ค่ะ อื
อา
เพื่อนๆให้ขนมนู่นนี่แล้วลูกก็เป็นคนไม่กิน
ม อ้าว
ค่ะ
เจลลี่เยลลี่ขนมกรอบๆเลย
ทำไมอะเด็กเด็กไม่ชอบ
ไม่กินแปลกมาก
ปกติเด็กเขาจะชอบนะ
อ้อ
อันนี้เด็กไม่ชอบ
ไม่ชอบแล้วเขาก็ไม่กินอะไรแปลกๆด้วย
ค่ะ
อ่าฮะ
แล้วมันก็จะมาอยู่ในรถของคุณแม่
โอ้
แล้วคุณแม่ก็จ้องแล้ว <chuckles>
แล้วไม่ได้ก็พยายามมองนู่นมองนี่มองนั่นไม่มอง
มองออกนอกหน้าต่างแล้ว
ค่ะ
ใช่
ช่วงรถติดใช่ไหมคะ
คุณคะหยิบมาแบบว่าแป๊บเดียวหมดแล้วแล้วลูกก็จะได้มาตลอดอ่ะได้
<chuckles> เออ
โถ
มาจากเพื่อนได้มาตลอดเวลาแล้วดูสิคือไม่ได้
มาอยู่ที่แม่
ไม่อยู่ตรงนี้หมดเลยมันอยู่ในพุงของเรา
ค่ะ
ทำยังไงดีวันหลังก็บอกลูกว่าถ้าลูกไม่กินลูกก็ไม่ต้องเอามานะลูก
ทำยังไงดีล่ะ
อ่า
เพราะแม่ก็ไม่อยากจะเห็น
เออ ไม่ไงมันไม่ได้ไงแบบลูกก็มีมารยาทดีก็ต้องรับ
ค่ะ
อ๋อรับ
ของมาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
หรือบางทีลูกไม่ได้หยิบมาค่ะคุณแม่ถามนะ
เอามาหรือเปล่าวันนี้ไหนของฝากแม่
อืมนะ
ค่ะ
ไม่ได้นะคะก็เอาเป็นว่าทานได้บ้างแต่อย่าแบบเขาเรียกอะไรบางคนเผลอ
ค่ะ
อืม
ขับรถไปกินไปเรื่อยๆหรือดูหนังแล้วแบบ
อืม
เนี่ย
ต้องกินป๊อปคอร์น
อะไรอย่างเงี้ยยิ่งทำให้เรารับแคลอรี่มากเกินความจำเป็นนะคะ
ค่ะ
อืม
และข้อถัดไปอันเนี้ยโอ้โหสำคัญมากค่ะต้องเตือนสาวๆนะคะต้องกินอย่างมีสตินะคะ
อืม
คืออะไร บางคนนะคะกินแบบไม่ได้ตั้งใจกินเนาะก็กินไปเล่นโทรศัพท์ไป
ค่ะ เออ
กินไปดูหนังไปกินไปคุยกับเพื่อนไปกลายเป็นว่าโอ้กินเยอะ
ค่ะ
อืม
กินเยอะกว่าปกติหรือบางทีกินแล้วกินเร็วเคี้ยวแบบว่าแบบบางทีไม่ทันได้เคี้ยวกลืนเลย
โอ้
หิวจัดหิวจัด
ค่ะ <laughs>
เขาบอกว่าการที่เราเคี้ยวอาหารช้าลงจะทำให้เรา สมองเราเริ่มรับรู้แล้วว่าอ๋อต้องอิ่มแล้วนะ
อื
อืม
แต่ถ้าเรากินเร็ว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 ปุ๊บมันก็จะเหมือนแบบว่ากินได้เรื่อยๆไง
ม
ค่ะ
อืม
กลายเป็นว่ากินเยอะกว่าเดิมนะคะอันเนี้ยสำคัญ
อืม ค่ะ
นะแล้วก็ต่อมาก็คือว่าใช้อาหารนะจานอาหารที่มีขนาดเล็กลง
อืม
สังเกตไหมว่าเฮ้ยวันไหนที่เราแบบออกไปกินข้าวนอกบ้าน เขาให้จานมาใหญ่มาก
ค่ะ
ค่ะ
แล้วแบบปริมาณอาหารเยอะมากก็เราก็กินไปโดยที่ไม่รู้สึกว่าอ่ะจะต้องพอหรืออะไรเพราะว่าอ้าวมันยังไม่หมดจานนี่
ใช
ค่ะ
กลายเป็น่ว่ากินเยอะ
อืม
อืม
ลองแบบว่าเลือกนะคะร้านอาหารหรือว่าถ้าเราทำกับข้าวที่บ้านให้จานมีขนาดเล็กลงค่ะ
ค่ะ
มันก็จะจำกัดปริมาณของอาหารแล้วก็จะจำกัดปริมาณแคลอรี่ที่เราได้รับด้วยค่ะ
นี
โอ้โห่
เคล็ดลับสุดยอดเลยนะคะ
แบบนี้ เดี๋ยวจะไปเอาทำบ้างนะคะแล้วเดี๋ยว
ค่ะอันนี้เราตรงทุกข้อเลยใช่ไหมคะพี่
ตรงไหม
ตรง
กบขาส่วนใหญ่
คะ
ตรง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 มากเลยแล้วยิ่งปริมาณจานอาหารอะไรแบบนี้
แล้ว <laughs> ค่ะ
อ๋
ด้วยเวลาเราหิว
โอ้
อ
หิวอะเนาะหูยถ้ามันมาเป็นจานอย่างเงี้ยเหมือนแบบกล่องข้าวน้อยข้าวแม่เคย
ค่ะ โอ
ใช่
ได้ยินป่ะโหยมันโมโหหิวอะ
้
<laughs> ไม่ได้แล้วนะ
<laughs> บางทีอาจจะเยอะอยู่แล้วแต่ว่าเรามอง
อืม
ค่ะ
ด้วยจานใหญ่
ใช
ค่ะ
ดูว่าให้อาหารเราน้อยเกินไปเลยแบบนี้เนาะ
่ ค่ะ ค่ะอ่ะ
อืม
ค่ะ
ก็เอามาแนะนำมาฝากกันค่ะ
ใช่ค่ะ
ค่ะแต่วันนี้รายการของเราก็หมดเวลาลงแล้วนะคะสนุกสนานแบบนี้ได้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เลยนะคะเวลาดีๆ 8:35 นค่ะ
ค่ะ
วันนี้เราทั้ง3คนลาคุณผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีค่
สวัสดี
สวัสดีค่
ะ
ค่ะ
ะ